กราบสวัสดีชาวแก๊ง Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ patch ใหม่เนี่ยทุกคนเล่น skill อะไรกันบ้าง ส่วนตัวผมนี่เล่น skill ใบ้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ปะ patch เนี่ยเป็น patch ที่ถ้าเจอใน rank งาน1-1นี่ยิงตายยากมากเพราะอะไรรู้ปะ มันจะมีอยู่ skill หนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่ก็คือ skill เนี่ยถ้าเกิดเราเจอ skill เนี่ย1-1เราได้สู้ยากมาก ผมก็เลยเล่น skill นี้นะครับ skill ใบ้เพราะว่าการ skill นั้นนะถ้าเราเล่น skill เนี่ยมันสามารถที่จะลบล้างสถานะของศัตรูได้ทุกอย่าง จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ย้ายกดย้ายกดย้ายเราย้ายปุ่มพุ่งยังไงวะทุกคน ถ้าไม่มีปืนนี่ผมตายแน่นอนเลยว่าไงจ๊ะ
พี่วิว ถ้าแบบ
ได้ปืนแล้ว
ที่มันได้ปืน
พี่ขอปืนพี่ขอปืน
ชีวิตนะ โอ้โหโดน skill ล็อกด้วย
โอ้โหลูกโป่ง
เดี๋ยวพี่ขอลูกซองนะน้องน้องน้องออกเลยปะน้องออกเลยปะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
เดี๋ยวพี่ดึงให้ มาตั้งแต่
มาแล้วพี่สองตัว
11:30
ตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง
ออกเลยน้อง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
และกำลังชุบกัน
พบศัตรูแล้ว
แดง จะแดงยังไงวะ ออกแล้วนะลูกแกนพี่
600ได้ป่ะพี่
พี่ดึงนะพี่ดึงเอ้าในตอสดึงในตอสเดี๋ยว
เฮ้ยพี่หลงพี่
เฮ้ยเฮ้ยลงดึงเบอร์หนึ่งหน่อยคนวิ่งมาแล้ว
ด้านล่างพี่ด้านล่างดาวกันชุบกันอยู่ตรงโรงรถนะ
ขวามือชิดอยู่น่ะ
ผมลงเล่นให้ใช่ใช่ใช่
ไปขวาหลังแล้วสองตัว ลงหนึ่ง ลงสอง
ผมไม่ได้เฉย
ร่วงดาวหนึ่งพี่ตรงนี้
ก็คือคมแถววะ
ขอบคุณนะ
ทุกคนผมจะ ย้ายปุ่มพุ่งยังไงอ่ะมันย้ายได้ปะไอ้ปุ่มที่แบบว่าเวลาเป็นปุ่มดิ่งอ่ะ
เก๋ก็ตึงโคตร
<laughs> ไม่ได้ตึงหรอกฉันก็ฟุกแล้วฉันก็ยิงได้นิดหน่อยไม่ได้ตึงหรอก <coughs> คมโพดโอ้สวัสดีครับพี่วาลพงษ์ชื่อปะชื่ออ่านถูกปะ ภาษาไทยนี่เกรดสี่นะบอกให้
ใช่เหรอพี่
แน่นอน
เอาดี
ถามอะไรตอบได้1 บวก 1ยังได้สองอ่ะ
มาเวลาไหนบ้างที่จะมาดู
พี่ภาษาไทยไม่ใช่คณิตศาสตร์
มา 5 ทุ่มแต่ว่าช่วงเวลานี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าต้องดูก่อน ช่วงเวลานี้มันร้อนเนี่ยผมไม่อยากมามันร้อนอ่ะเข้าใจไหมคือมันร้อนอ่ะ มาเล่นแล้ววันไหนเล่นไม่ออกมันเล่นแล้วมันร้อนมันหงุดหงิด มันเล่น
พี่ต้องพูดว่าโทรศัพท์พี่ร้อน
โทรศัพท์พี่มันร้อน
คนก็ร้อน55
เกาะสวรรค์นะดิมันเจอแต่เกาะสวรรค์น่ะ <coughs> ตะกี้เราก็เจอด่านใหม่อยู่นะหรือว่ามันปรับใหม่หรือเปล่าเป็น GGM หรือเปล่าวะเขาปรับแบบว่าให้มันเจอแต่เกาะสวรรค์หรือเปล่า อันนี้อาจจะมีส่วนได้นะอาจจะมีส่วนอยู่ <coughs>
ผมเจอครบเลยพี่
หรอแกแรงน้อยเปล่า
ไปตรงนั้น
ไม่มีคนลงพีคเปลี่ยนไปได้เว้ย มีนี่หว่า ลองเล่นในเคก่อน เสียงแม่งเหมือนมีคนอยู่ขวามือเนี่ย มีฟาร์มาสาม โค้ดเอคือใครขอบคุณไอติมนะครับแล้วก็ตัวโน้ตนะครับคนสวยขอบคุณมากๆครับคนสวย ขอบคุณคนสวยนะจ๊ะ ไม่มีคนมาเลยจริงดิ
โคตรเกลียดอะพี่ skill ที่ติดอยู่กับที่อะ
ใช่เหรอ
อืมขยับไม่ได้เลย อืมไปไหนก็ไม่ได้
อีคีแรง
พานไปไหนก็ไม่ได้อะ
คุณรู้ว่า <coughs> คุณรู้ว่ากระทะไหนเอ้ยคุณรู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยอันนี้มันเรียกว่าอะไรวะ กีตาร์คุณรู้ว่ากีตาร์อันนี้กับสีแดงไหนดีกว่ากัน เว้ยมีตัวเห็นปะ
ศัตรูแล้ว
โอ้โหที่มันยิงแรงจังวะ
โอ้โห
โอ้โหมันยิงเลยเขาแรงเลยตัวเนี้ย ไปยิงก่อนไปยิงก่อน
เป็น10 ตัว
มันยิงแรงจังวะ MP0 น่าให้หัวเลยนี่หว่า
ผมพลาดแบบเมื่อกี้มันโดดใส่หัวผมเลย
เล่นโดก้อนเล่นโดก้อนยิงแรงอยู่นะ
ผมไม่รู้มันจะโผล่ออกมาจากนั้นอ่ะ
โอ้โหหลวงพี่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ยิงดาวไปสองแต่มันชุบตัวเองมาได้หนึ่ง
เออชื่อตัวเองอย่างนี้เนี่ย
สุดท้ายชุบมาได้หมดเราตายหมดเลย
ทำไมหลวงพี่เป็นอย่างนี้ล่ะ
เออใช่ ชื่อมาหมดเลย
พี่ว่า พี่ว่ารอบสองเราไหวไหม
เอาเฮ้ยแล้วพี่อ่ะเออ รอบสองแล้วถ้าไหวนะเอาของไปแจกแล้วแต่พี่ลงนี่ก่อนดีกว่า
มา
เอาเลยเดี๋ยวลงนี่ก่อนเดี๋ยวเอาของก่อน
เอา เอา
นี่เนี่ยสไนคู่อยู่เนี่ยอยู่บันไดโรงพยาบาล
เอา
โอ้ยเฮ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 ้ย อย่าของฉันของฉันอย่านะอย่านะ อย่าเป็นกล่องนะ เอาเป็นกล่องนะอย่างเงี้ย เป็นกล่อง เป็นกล่องเดี๋ยวเงี้ยกูกับมันกูต้องเป็นกล่อง
Unstoppable!
เฮ้ย ใครมาวะ ใครมาไม่รู้อ่ะกูไม่อยู่แล้วอ่ะ ไปก่อนแล้วล่ะ
หลวงพี่ฟังเสียงเท้าเขาด้วยนะ
โอ้มันโยนระเบิดพอดีอ่ะมันเซ็ตระเบิด
ยาไม่มีว่ะยาหายากที่เป่งเลย
เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมช่วย อ้าว
โอ้โหสามตัวเลยมีเหรียญปะ
อ้าวกำลังจะไปพอดีเลย
สามตัวเลยระวังนะไม่ต้องมาแล้ว <laughs> สามตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บไปดอกนี้ก่อนล่าอยู่นะตีไก่ตีไก่น้องไปเอาหน่อยดิตีไก่ได้นะเอาของแล้ว
เอ้า บอกไม่ต้องมา
เอาของแล้วยิงไกลๆอ่ะได้อยู่นะ
ด้านหน้าพี่เขามีตัว สวยพี่
ใครเปิดไอ้ดอกคลังไปอ่ะใครเปิดคลังไปอ่ะ
ขอของหน่อย
มันไม่ใช่หนู มีสไนอยู่บนบ้านตรงนั้นน่ะ
มาดิ ทีกูบ้างละ ตอนนี้นะมาดิทีกูบ้างละมาดิเจอละ
เนี่ยพี่น้อยสไน AW อยู่บ้านโรงพยาบาลเนี่ย
คุณพี่โอเคไปพี่เมย์เล่น ตากูบ้างละมาดิ มึงเห็นอะไรในมือกูไหม
ว่าอะไรอ่ะ
เห็นอะไรในมือกูไหม
M79 เหรอ
ใช่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ข้างหน้านู่นน่ะแบบ
ดาวหนึ่งแล้วพี่อยู่ต้นไม้
รู้ละ ทราบ รับทราบ
ทราบแล้วเปลี่ยน
ตากูบ้างแล้วคราวเนี้ยมึงอยู่ไหน หมดยังจ๊ะ
อย่าง
ข้างล่างอีก
เหมือนจะวิ่งออกไปนู่นปะ
ไปตู้
มีคนยืนฟัง
นู่นนู่นนู่น
สองตีพี่ตู้ตัวหนึ่ง
เอาดิยัดเลย
ใช่ใช่
เราจะเอาตัวข้างล่างกัน
<coughs> ตัวบางถ้าเกิดเราเล่นตัวบางใช่ปะก็มีสองอย่าง EP กับ แอนดูว่าแกจะเล่นอันไหนอะ
ดาวดาวเก็บหนึ่งนะ
ตาย โอ้ยกระสุนอันนี้ก็ไม่มี
หวานเจี๊ยบตอนเนี้ยมึงหวานเจี๊ยบ กี่ดาวแล้วตอนนี้กี่ดาวแล้วไม่ทราบเหมือนกันจ้ะ จำไม่ได้เฮ้ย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  ด้านบน
โอ้โหอย่างที่
ใช้ skill นั่นได้เปล่าวะ
สุดแล้วนะ
skill เลือดเยอะๆอะ
ใช่ ตัวสเก็ตอ่ะ
AK ว่ะฉันได้ AK ว่ะ AK มังกร <coughs> คุณดูกดใจให้ผมของ30,000ได้ไหม กดใจ30,000หน่อยได้ไหม ทำไมมันชิ่งวะ ไม่ปืนลูกกระสุนชิ่งอ่ะ ขอใจให้ผมรัวๆหน่อยดิ
ติดชิ่งเหรอพี่
ลูกไฟติดชิ่งจีเนี่ย
อันนี้นักเล่นสนุกเก่าปะเนี่ย
แน่นอน บ้านพี่เปิดโต๊ะนุกแต่ก่อนอะ
พี่รู้ไหม
ยิงแดงยิงแดงขาวลงอะ
รู้ เรา ใช่เหมือนกันเลย
หยอก เฮ้ย
พี่รู้ไหมแต่ก่อนอะ
ในบ้านเขียวจ้ะ
สองตัวนะ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เดี๋ยวดึงหน่อยดึงได้ใช่ไหม
ขอบคุณนะ
บอก90
อะ พี่จี้ขึ้นมาด้วย
เฮ้ย
เจ็บพี่เจ็บ
ทำโดน 40วะ
เจ็บอยู่ หลัง
เฮ้ย80เองเหรอ
พี่หอยพี่หอยอยู่นี่
หนึ่งพี่
พี่มีวอลนะ
ช่วยด้วย
จุดตัวเองได้อยู่
ขอบคุณนะ ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ดาวหมด
Rampage.
หลวงพี่อย่าลืมเฟิร์น
Killing spree.
มันน่าจะถอยหรือเปล่า
หลวงพี่อย่าลืมเฟิร์น
เรื่องเอเดเก้าเข้าโคตรน้อยเลยกูท้อเลยตะกี้นี้
nerf แล้วพี่M79
ไปตรงนั้น
จูบนหัวดีนะมันจะไปดึงเพื่อน โอ้ยเคโคตรแรงมันดึงขึ้นมาแล้ว นี่ไงตัวที่ยิงฉันเนี่ย
Killing spree.
ซ้ำก่อนก็ได้นะพี่
Killing spree.
อ่า แบบแสดงว่าเพื่อนมันอยู่ตู้แน่เลยแหละ
Killing spree.
มันคมจังวะ
ปืนมันแรง <coughs> ปืนด่วนเลย
XM8 นะพี่ยิงโคตรคมอ่ะ
ขอร้องอะอย่าดึงตัวเองนะ
Killing spree.
ซ้ายมือเหมือนจะชิดรั้วนะ <coughs> เนี่ยซ้ายมือวิ่งอยู่ต่อซ้ายก่อนดิ
เจ็บเจ็บ
ระวังโอ้โหยิงเม็ดเดียวร่วงเลย โอ้โหแรงชิบเป่งเลย4-3
Killing spree.
4-2 เนี่ย รอเขาสิน้องดูขวาไว้นะดูขวาไว้พี่เล่นซ้ายก่อนดูขวาไว้ ยังดูขวาไว้ดูขวาไปเรื่อยๆเลย
มา
ขวาด้านเหรอ
อยู่ตรงนั้น
ระวังโดนยิงนะ ถอยมาก็ได้ถอยมาก็ได้ถอยมาก็ได้เล่นขวาเล่นลึกเล่นลึก อุ้ยเอเคแรงจริง โอ้ดูดิดาวสอง
แรงแรงบอกแล้วหนูบอกแล้วว่าแรง
อุ้ยแรงจัดอะเอเคอะ ยืนวัดอะกี้เนี่ย
อะ โอ้โหพี่ปกติ AK ไม่แรงขนาดนี้นะ AK ปกติน่าจะ10
โอ้โหดูดิ โอ้ย
18 18 20 AK ปกติ18
แทบพุ่งอะ
20อย่างนั้นอะ
Killing spree. Team Wipeout.
โอ้โหโคตรแรง AK โคตรแรง โอ้โหยิง30 40